ปิดยังปิดยังเตี้ย
สอง
เตี้ยเตี้ยปิดหรือยัง
ยังเดี๋ยวปล่อยรถไปก่อน
โอเคโอเค
กลับแล้ว
อันนี้พี่มารออะไรครับ
อ๋อรอปิดรถครับปิดรถให้กองถ่ายเขา ถ่ายทำ ปิดถนน
Action
เขาบอก50-60 ล้านตกใจเลยเรา
คันที่อยู่บนรถนะ
นี่กาแค่
โอ้โห ตายเอาที่ไหนมาซื้อกันนะ
มีเงิน60 ล้านเลิกทำนา
แต่มีแต่คนเขาบอกว่าราคา50-60 ล้านแต่ฉันไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร อ้าว
ซื้อรถหมดฉันก็ไม่มีจะกินเลย
เช่าเขามา
โอ้เช่าเขา
ฉันนึกว่าโอ้ซื้อมาทำไมตั้ง60 ล้าน
ขับไม่เป็นไปด้วย
เครื่องบินปล่อยช้ากว่านี้หน่อยนึง ได้เลยครับ เอาไหมพี่จอย เลื่อนเมฆหน่อยเลื่อนเมฆ
เลี้ยงปลาโลมาก็ไว้ในสระของอีแม่
อีแม่ก็ได้อีแม่จะว่ายกันอย่างไร
แม่
ลองค่อยๆนึกไปลองไปอีกลองไปอีก
ซื้อคอนโดมิเนียมเอาไว้เลี้ยงกับแก่แหง
ไอสารจากเส้นใยทองคำ
และเฮ็ดหน้าบ่ยากเอิ้นท่านอดมาดำ
ใช่ใช่ให้มันเรียกกัน กินอยู่อย่างสมถะ ครับครับพวกเรากินอยู่อย่างสมถะก็คือนี่คือชุดที่เราออกมาทำนากันทุกเช้า
ใช่ใช่
เพราะว่ามัน
กลัวแดดเนี่ยกลัวแดด
ตอนเช้ามันแบบว่าอากาศหนาวนะครับ ช่วงที่เราไป阿拉สก้ากันมา
ครับ
เรายังปรับตัวไม่ได้เราเจ็ตแลก
ใช่ใช่ใช่
ไปกินยุง阿拉斯ก้ามา ขามันนี่เท่าเนี้ย
ยุง阿拉斯ก้า
ไปต่อเขาไม่ได้ คนนี้เป็นคนที่เราอยากจะเอาออกจากวงแต่ว่าหาเหตุผลยังไม่คือแบบ ต้องรอเขาเมาแล้วก็หาเรื่องต่อยกันอ่ะ
ก็คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอามันทำเป็นเครื่องประดับที่ทำให้มันดูแบบเฮ้ยเราอยากดูรวยแต่ไม่ใช่เลยสิ่งที่เรามาย่ำโคลนอย่างเงี้ยเราแค่อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า พวกเราเนี่ย ต้องการความ พอเพียง ทีเนี้ย วงไม่ต้องการผมแต่ผมต้องการความพอเพียงผมไปหาวงก่อนวงครับ
รู้แค่ว่ามันเป็นพริตตี้สวยๆ แต่จริงๆแล้ว
เฮียน่าจะบอกไม่หมดค่ะคือความจริงเฮียต้องบอกว่าเฮ้ยมึงต้องลงไปอยู่ในน้ำนะแต่ความจริงคือ ตอนนี้
ใช่ไหม
แล้วใครเป็นคนร้องอ่ะ
ฉันเห็นออกตอนทัศน์เขาพูดจาตลกตลกฉันก็ว่าเขานิสัยดีนะเขาชอบพูดจาตลกตลกอ่ะ
ปากไม่บอกตัวเล็กๆจมูกโตๆ นิสัยก็ดีดิ
คนให้
So baby don't you know I'm lonely and cold
เฮ้ย ช่วยน้องหน่อย
รู้ใช่ไหมว่าพี่ใช้เงินไม่ทัน เงินเข้าบัญชีทุ
พี่ระชาดาขุนรัก
กวัน ตระกูลพี่ใหญ่โต
มิสแกรนนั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 บอกไว้เลยนะคะ ว่าให้ระวังเลยนะคะ ถ้าแก๊งนี้ติดต่อไปให้ใครเล่น MV หน้านะคะ ระวังไว้เลยค่ะ คุณจะไม่ได้สวยแน่นอนค่ะ นี่ระดับรองหนึ่งมิสแกรนนะคะ ดูสภาพหนู ดูรองเท้า
แป้งหอมกมลรัตน์ธานนท์รองอันดับ 4 มิสแกรนด์ไทยแลนด์วันนี้นะคะ รับบทเป็นสาวเด็กปั๊ม
บัตร VIP ด้วยค่ะ นี่ ดูเลย VIP แปลว่าอะไรเนี่ยไม่รู้จักเลย วางเลยวางอันนี้ เฮ้ยรถมันไปไหนรถมันไปไหนมันไปไหนนู่นแล้ว อ๋อ
นฤมลคำพันธ์มิสแกรนด์เชียงใหม่
สวัสดีค่ะ เจนนี่นฤมลคำพันธ์นะคะ เป็นมิสแกรนด์เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ได้รองชนะเลิศอันดับ 2 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ 2019 วันนี้นะคะพี่โน้ตติดต่อให้หนูมาเล่นเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หนูก็เลยตอบรับอย่างไวเลยค่ะ เพราะว่าแม่หนูเนี่ยเป็นแฟนคลับของพี่โน้ตเลย แล้วดูเจ้าของกิจการที่หนูใฝ่ฝัน ที่หนูวาดฝันไว้ว่าแบบคงรวยคงสวย
ห่วย ห่วย
ดมมาเถียงห่วยยันจนขึ้นมาซื้อสิงโตน้อยมาเลี้ยง แล้วบอกคนใหม่
ห่วย
เอามาเฮ็ดเตียงจ้างเลือดดำห่วยมาลงหนองซอยเก็บผักตบจึกจึกจับจับตับตับเงียบเงียบ
ขออนุญาตผ่านกล้องครับพี่ขออนุญาตผ่าน
Baby don't you
ดีมากอันนี้ดีกว่าเยอะดีมากดีมาก จิกกล้องไปเลยมึงตายแน่ปัดผมไปนิดนึงปัดผมปัดผมขาด
เฮียแล้วตอนฝนตกรู้สึกไง
โอ้ในตอนนั้นเฮีย จ่อยเลยเฮียถูกแบบ เฮียจะตกมานี่ เรารู้ปัญหาเราต้องนัดคิวไว้อีกต่างหากคิวไม่รู้จะว่างอีกเมื่อไหร่
เอานี้เป็นแกน
แล้วกว่าจะมาว่างรวมกันอีก ธรรมชาติเนาะไม่รู้เราจะยังไงกับเขาเนาะไม่รู้จริงๆ
แปลงร่างแล้วนะคะ งานหน้าของมาสวยๆเลยนะคะ วันนี้แบกปูนหนักมากนะคะ
สวัสดีค่ะจำกันได้ไหมคะว่านี่ใคร ปกติก็ชอบแต่งตัวแบบนี้อยู่บ้านอยู่แล้วค่ะ นี่คือชุดเบาๆนะคะ ชิวๆแต่เมื่อเช้าอยากโซมก็เลยแต่งเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ค่ะ
ฉันจะต้องมาสวย ฉันต้องเด่น คนฟอล IG หรือครบ 100K แน่นอน ปรากฏว่า อ๋อ ได้ผ้ากันเปื้อนเป็นคนขายหมูค่ะ
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
ง่วงโวยจะบอก ง่วงโวยตีสี่ ง่วงโวยสี่ทุ่ม รวยโวยอยากอวดอีเอ ดีอ ไปทอดมันบวช
เอาไว้ห้องแม่ขีนนกรวยจนเป็นตาสั่งว่าสู้น้องฟังย้อนหวังคบจึกจึกจับจับตับตับเงียบเงียบ
รักได้ไหมที่พี่เป็นคนไฮโซ Baby don't you
สวยงาม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
Yeah รู้ใช่ไหมว่า
อย่างนี้เนี่ยค่อยน่าลงทุน MV ตัวต่อไปให้หน่อย
เงินเข้าบัญชี
ทุกคนนะครับเลิกกองกลับบ้าน
พี่ใหญ่โต
ผมชอบจังหวะการเดินเข้ามาของคุณแล้วก็การหยุด แล้วมองตามรถ ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าคุณมี inner ผมชอบความเซิร์งของคุณ
ครับ
อันเนี้ยสายนี้ในวงการบันเทิงก็มีไม่กี่คนที่แนวนี้